สวัสดีครับนักเรียน นะครับ ในครั้งนี้นะครับ จะเป็นการ สร้าง ภาพเคลื่อนไหวนะครับ เป็นการเคลื่อนที่แบบ Motion Guide นะครับ Motion Guide คือการเคลื่อนที่ตามเส้นไกด์ที่เรากำหนดไว้นะครับ ให้วัตถุเนี่ย หรือรูปภาพที่เราวาดเข้าไปเนี่ยนะครับ เคลื่อนที่ตามเส้นนะครับที่เรากำหนดนะครับ ไม่วิ่งไปทางทิศทางใดทางหนึ่งนะครับ วิ่งตามเส้นนะครับ เส้นมีรูปร่างอย่างไร วัตถุนั้นก็จะวิ่งตามเส้นไปตามรูปร่างนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเริ่มทำกันเลยดีกว่านะครับ ก็คุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับ ความกว้าง 500 นะครับ พิกเซลนะครับ ความสูง 300 พิกเซลนะครับ title ตั้งชื่อว่า Motion Guide นะครับ MOTION นะครับ GUIDE Motion Guide นะครับ frame rate 12 เฟรมต่อวินาทีนะครับ เมื่อตั้งค่าได้อย่างนี้แล้ว คลิกโอเคนะครับ คลิกโอเคเสร็จแล้วนะครับ ดู layer ที่1นะครับ เฟรมที่1นะครับ ให้เราวาดรูป วงกลมลงไปนะครับครูก็วาดเข้าไป1วงนะครับ วาดรูปวงกลมเข้าไป ครับ1วง นะครับ ทีนี้ เราจะมีตัวใหม่เข้ามาแล้วนะครับ ให้เราคลุมดำนะครับ คลุมดำที่วัตถุ วงกลมเนี่ยที่เราวาดเข้ามานะครับ คลุมดำนะครับ ใช้ เครื่องมือ selection tool ครับ ลากคลุมนะครับคลุมดำให้หมดนะครับ แล้วไปที่เมนูข้างบนนะครับ modify แล้วเลือก convert to symbol นะครับ convert to symbol หมายความว่าอย่างไร คือการทำให้ รูปภาพนี้ รวมเป็นหนึ่งเดียว คือรวมเป็นวัตถุหนึ่งชิ้นนั่นเอง นะครับ ต้อง convert to symbol นะ คลิก convert to symbol หรือกดปุ่ม F8 ที่คีย์บอร์ดก็ได้นะครับ แล้วแต่ใครถนัดอย่างไหนนะครับ convert to symbol name จะตั้งชื่อด้วยก็ได้ครับ cycle C Y C L E cycle นะครับ type นะครับ มันจะมีหลายชนิดนะครับ อันนี้เราเลือกเป็นกราฟิกนะครับ ถ้าเป็น button นี่จะเป็นปุ่มนะครับ ถ้าเป็น movie clip ก็คือสร้าง movie clip เล็กๆไว้ 1 movie clip อย่างเงี้ย เอาไว้ใช้ต่อไปนะครับ ในที่นี้เราให้เลือกเป็น กราฟิกครับ กราฟิกคือเป็นรูปภาพครับ แล้วคลิกเลือกโอเค นะครับ ก็จะได้มาอยู่ใน library ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นตั้งชื่อนี่ครับ ชื่อว่า cycle นะครับ Layer 1 ให้เราตั้งชื่อว่า Cycle ด้วยเหมือนกันนะครับ Cycle C Y C L E Cycle กด Enter หนึ่งครั้งนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ให้เราไปที่เมนู View นะครับ View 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 ก่อนอื่นที่เราจะวาดเส้นเข้าไปเนี่ย ให้เรากำหนดตรง snapping นะครับ snapping แล้วเลือก snapping to grid snapping to grid ติ๊กถูกเข้าไป คลิกหนึ่งครั้งครับ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ snapping to grid ให้มันมีเครื่องหมายถูกอยู่อย่างนี้นะครับ นี่แสดงว่าโอเคแล้วนะครับ และให้เรา คลิกขวานะครับ ที่ layer cycle เนี่ยนะครับ เลือกที่ add motion guide นะครับ หรือจะมาคลิกตรงนี้ก็ได้นะครับ add motion guide นะครับ คลิกตรงนี้ปุ๊บ ก็จะมี motion guide เข้ามา ทีนี้ตรง motion guide ให้เราวาดเส้นเข้าไปนะครับ วาดเส้นเข้าไป พอ add motion guide เข้ามาแล้ว วาดเส้นที่เราต้องการนะครับ จะให้รูปวงกลมเนี่ยมันวิ่งไปเป็นแบบทิศทางไหนแล้วก็วาดเข้าไปนะครับครูวาดครูตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างอันนี้ตัวอย่างวาดให้มันเป็นอย่างนี้นะครับทีนี้เราจะเพิ่มสัก 20 เฟรมแล้วกันนะครับ เพิ่มทั้งเส้นไกด์ด้วยนะครับ เส้นไกด์ด้วยนะครับ ไกด์ไปเฟรมที่ 20 แล้วกด F6 นะครับ F6 Layer Cycle ก็เหมือนกันนะครับ มาคลิกที่ Layer Cycle ตรงเฟรมที่ 20 แล้วกด F6 เหมือนกันนะครับ แล้วทำให้ Layer Cycle เนี่ยเป็นการเคลื่อนที่แบบ Motion Tween นะครับ เลือกคลิกขวาแล้วเลือก Create Motion Tween นะครับ Create Motion Tween นะครับโอเคนะครับ โอเคนะครับ Create Motion Tween ครับ แล้วไปที่เฟรมที่1นะครับ จุดเริ่มต้นของมันทำการย้ายรูปวงกลมนะครับ โดยใช้เครื่องมือตัว selection tool เนี่ยย้ายรูปวงกลมให้มันตรงเส้นลงมานะครับ ให้มันตรงเส้นนะครับ จุดเริ่มต้นของเส้นนี่ให้จุดกลมๆเนี่ย จุดวงกลมตรงกลางวงกลม ตรงกลางรูปวงกลมของเราให้มันตรงกับเส้นนะครับ มันจะตรงกับเส้นนะครับ มันพอเอาเมาส์คลิกวางไว้แล้วมันจะตรงเองนะครับ ตรงเฟรมที่ 1 อยู่ตรงนี้นะครับ พอไปเฟรมที่ 20 ให้มันเคลื่อนที่ไปครับ ไปคลิกที่เฟรมที่ 20 แล้วเราก็ย้ายไปตรงตำแหน่งเส้นสุดท้ายนะครับ จุดสุดท้ายของเส้นนะครับย้ายมาตำแหน่งนี้นะครับ แล้วลองกด enter ดูนะครับ ลองกด enter ดูทดสอบนะครับ อย่างนี้คือสำเร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นการเคลื่อนที่แบบ motion guide เรียบร้อย แต่ เวลาเราไปแสดงผลจริงๆแล้ว เส้นมันจะขึ้นมาครับให้เราปิดตาเส้นออกไปปิดตานะครับตรง layer guide เนี่ยครับ layer เส้นนะครับปิดแค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับเป็นการเคลื่อนที่แบบ Motion Guide เรียบร้อยไม่ยากนะครับอันนี้ไม่ยาก ก็ขอจบ การอธิบายนะครับ สาธิตการทำงานการเคลื่อนที่แบบ Motion Guide นะครับ แล้วอย่าลืมทำใบงานที่ 7 ด้วยนะครับ ใช้ Motion Guide เนี่ยแหละทำนะครับผม